รีวิวเคส Cooler Master เอ็น อาร์ สองร้อย พี หลังจากที่ใช้มาได้เกือบปี เป็นรีวิวเคสที่ยาวนานมากๆ หลังจากที่ Cooler Master ส่งเคสนี้มาให้ผมเมื่อปีที่แล้ว ผมก็ประกอบใช้เป็นเครื่องหลักถ่ายนู่นถ่ายนี่อะไรเล็กๆ น้อยๆ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสทำคลิปรีวิวเต็มสักทีวันนี้ก็จัดไปครับรีวิวเคสตัวนี้ เคสตัวนี้นะเป็นเคสที่ผมแนะนำให้มือใหม่ ITX หามาใช้กันครับ เพราะว่ามันเป็นเคส ITX ที่ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไป และไม่ต้องคิดอะไรมากในการซื้อของมาใส่ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเคส ITX ที่แบบไซส์เล็กไซส์จิ๋วจริงๆ เล็กประมาณ iPad อะไรแบบเนี้ย การที่คุณจะซื้อฮาร์ดแวร์มาใส่คุณต้องดูแล้วดูอีกวัดแล้ววัดอีกว่ามันจะสามารถยัดลงไปในเคสได้ไหม แต่เคสตัวเนี้ยมันเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย มันก็ใส่อะไรหลาย ๆ อย่างได้มากขึ้นนะการ์ดจอยาวใส่ได้ ซิงค์ใหญ่ใส่ได้ชุดน้ำบางชุดใส่ได้อะไรแบบนี้ เรามาดูที่ชุดระบายความร้อนกันก่อนเลยดีกว่า heat sink ตัวนี้นะครับสามารถใส่ซิงค์เตี้ยได้ ซิงค์สูงได้ แล้วก็ชุดน้ำได้อย่างที่ผมบอกไปนะครับซิงค์สูงเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้ผมใช้ Noctua ยู เก้า เอส อยู่ก็สามารถใส่ได้สบายๆเลยนะฮะแต่ก็น่าเสียดายนิดนึง ผมเป็นติ่ง Noctua ผมก็อยากจะใส่ เอ็น เอช ดี สิบห้า เข้าไปนะคือมันเป็นซิงค์ตัวใหญ่ของ Noctua นั่นแหละที่ประสิทธิภาพมันดีมากๆ ซิงค์มันใส่ลงไปได้ครับ แต่มันปิดฝาไม่ได้ คือมันไม่ได้ติดซิงค์นะ แต่มันติดหัว heat pipe ที่มันยื่นออกมาอีกนิดนึง คือผมเห็นฝรั่งเขาไปเจาะฝาเพื่อที่จะให้มันปิดได้นะ ก็น่าเสียดายว่าถ้าเคสมันอ้วนกว่านี้นิดนึง มันก็จะใส่ได้แล้วนะฮะ ส่วนชุดน้ำมันสามารถใส่ได้สองท่านะครับ ท่าแรกก็คือมันจะมี bracket ตรงนี้มาให้นะฮะ ก็คือเป็นแบบว่าติดเข้าไปด้านข้างแบบนี้เลย แล้วคุณก็ต้องม้วนสายม้วนอะไรเอา แล้วพัดลมก็ดูดเข้าเป่าออกผ่านผ่านฝาข้างเอานะครับ ซึ่งฝาข้างของเขามีมาให้ สอง แบบ ก็คือฝาข้างที่เป็น Temper Glass นะครับ เอ็น อาร์ สองร้อย พี เป็น Temper Glass นะครับ แล้วก็เป็นฝาข้างแบบรูๆแบบนี้นะครับ ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ คุณก็เลือกใส่ได้เลยว่าคุณอยากจะใส่ฝาข้างแบบไหนนะฮะ โอเค กลับมาที่ชุดน้ำของเรากันต่อนะครับ ชุดน้ำติดด้านข้างตรงนี้ได้นะครับ หรือจะติดด้านล่างก็ได้นะฮะชุดน้ำขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรเนาะ แต่ด้านบนใส่ไม่ได้นะครับ ด้านบนเป็นพัดลมเคสอย่างเดียว ใช่ เป็นพัดลมเคสอย่างเดียว แล้วก็แถมพัดลมมาให้ สอง ตัวนะครับ เป็นพัดลมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะสีขาวด้วยนะครับ คือเคสตัวนี้มันมีหลายสีนะฮะ ก็คือมีตอนแรกมีสีดำเนาะ แต่ตอนหลังเขาก็ออกมาใหม่อีกสี่สีนะก็เป็นสีส้ม สีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีชมพูอันนี้นะครับสามสีที่เหลือเนี่ยคือเป็นสีที่แบบว่าวางบนโต๊ะแล้วเด่นแน่นอน แต่สีชมพูเนี่ยมันจะแบบอ่อนๆ แบบว่า soft ๆนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าสวยดีนะอ่ะเรากลับมาชุดระบายความร้อนกันต่อไม่จบสักทีนะฮะ ชุดระบายความร้อนพัดลมสองตัวนี้ถือว่าทำมาดีนะครับ ก็คือเป็นพัดลมแบบสี่สาย พี ดับเบิลยู เอ็ม นั่นเอง แล้วก็ fan curve ของเขาอาจจะ ยังไงอะ ถ้าปรับสุดเสียงอาจจะดังนิดนึง ผมก็ต้องไปแก้ fan curve นะครับก็คือผมใช้บอร์ด ASUS เนาะแล้วก็ปรับรอบพัดลมใหม่ให้มันเงียบกว่าเดิม สักนิดนึงนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีผมแบบว่า ไม่ต้องเปลี่ยนอะสำหรับพัดลมเคส สอง ตัวข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของความร้อนนะฮะความร้อนเคสตัวนี้พัดลมแค่ สอง ตัวผมบอกว่าเอาอยู่นะครับสำหรับคนที่ไม่ใส่สเปคดูเดือดบ้าเลือดจนเกินไปนะอย่างเช่นของผมเนี่ย ผมใส่ตัว ซี พี ยู เป็น Core ไอ เก้า Gen สิบ การ์ดจอเป็น NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ เอ ห้าพัน นะฮะถ้าเทียบกับ GeForce ก็คือจะเป็นประมาณพวก สามพันแปดสิบ อะไรแบบนี้นะฮะ สบายๆครับ ความร้อนตัวนี้ก็คือลมเข้าด้านล่างออกด้านบนนะครับดูดลมเข้ามาผ่านการ์ดจอแล้วก็ออกด้านบนไปเลยนะฮะ sink fan curve จูนให้เงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเพราะว่าผมจูนแบบผมเน้นเงียบอะคือแบบว่าไม่มี load นั่งเล่นเฟซกับ render งานความดังต้องไม่ต่างกันมาก ซึ่งเคสตัวนี้สามารถทำได้นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ประมาณนี้ ซี พี ยู อาจจะมีแตะร้อยบ้างเป็นบางครั้งนะครับแล้วผมก็อยากจะบอกว่า ผมเล่นไฟตรงข้ามกับสาย ITX คนอื่นๆเลย คือ ITX คนอื่นๆอ่ะเขาจะชอบลดไฟ ซี พี ยู ทำ curve การ์ดจอทำนู่นทำนี่เพื่อที่จะให้มันกินไฟน้อยที่สุดและเย็นที่สุด แต่ผมเปล่าครับ ผมปลดล็อก power limit ทุกอย่าง ซี พี ยู สองร้อย วัตต์บวกบวกการ์ดจอปล่อยมันวิ่งไปเลยครับ เอาเท่าที่ระบบระบายความร้อนเราไหวนะครับ ก็คือ sink ปล่อยอุณหภูมิติดร้อยไปเลย ให้ ซี พี ยู มันแรงที่สุดเท่าที่จะแรงได้ ซึ่งเท่าที่ผมใช้มา sink มันติดร้อยก็จริง แต่ผมยังไม่เคยเห็นงานใดที่ว่า clock มันจะลงมาต่ำกว่า base clock ของ ซี พี ยู ไอ เก้า ที่ผมใช้อยู่นะครับ ถือว่าผ่านเลยสำหรับเรื่องของระบายความร้อนเคสตัวนี้นะครับ ทีนี้ถ้าบอกว่าเราใส่ชุดน้ำด้านล่างถูกต้องไหมครับ การ์ดจอเราจะไปอยู่ไหน เพราะว่ามันจะกินพื้นที่การ์ดจอเราไปนะการ์ดจอมันสามารถใส่ได้ สอง แบบก็คือแบบที่ผมใส่อยู่แบบเนี้ยเหมือนเคสทั่วไปนะครับเสียบลงบอร์ดตรงๆ หรืออีกหนึ่งแบบ ถ้าคุณดูด้านหลังมันจะมี พี ซี ไอ อี อยู่ตรงนี้ สอง อันนะครับก็คือสามารถใส่เป็นแนวตั้งได้นะฮะก็คือใส่โชว์การ์ดจอกันไปเลยนะฮะแต่การใส่โชว์การ์ดจอเนี่ยมันก็จะติดกับฝาข้างนิดนึง อาจจะต้องเป็นฝาข้างเป็นแบบเปลี่ยนจาก tempered glass เป็นแบบรูเพื่อให้การระบายความร้อนมันดีขึ้นนั่นเองนะส่วนเรื่องของ riser นะครับเคสตัวนี้แถม riser มาให้เลย ถือว่าดีนะสำหรับเคสราคานี้แล้วมี riser มาให้นะครับส่วนราคาเรื่องการซื้อการอะไรก็ลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอนะกดไปดูกันได้เลยนะเผื่อราคามันเปลี่ยนมาอะไรแบบนี้ก็กดเข้าไปดูกันตรงนั้นดีกว่านะฮะทีนี้ เรื่องของ power supply กันบ้างนะฮะ power supply ตัวนี้นะครับอยู่ใต้ไอตัวตะแกรงขาวๆตรงนี้นะครับเป็น power supply ขนาด เอส เอฟ เอ็กซ์ หรือ เอส เอฟ เอ็กซ์ ขีด L นะครับขีด L มันก็คือยาวกว่านั่นแหละนะครับแต่ก็คือเป็น supply ไซส์เล็กทั้งคู่นะสามารถใส่ได้สาย power ออกด้านบน สายไฟ ดี ซี สายที่จะต่อเข้าคอมออกด้านล่างนะฮะแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าจะใส่ power supply ไซส์ใหญ่ก็คือ power supply ไซส์ ITX ที่เหมือนจะเอ้ยเหมือนไม่ใช่ ITX ATX ที่เหมือนเคสใหญ่ทั่วไปนะฮะก็สามารถ print bracket print ตัวกรอบยึดมาใส่ได้ ทรี ดี print ได้นะครับหรือบางคนเขามีแบบว่าตัดทำนู่นทำนี่กันก็ทำได้เช่นเดียวกันนะฮะส่วนด้านบนนะครับ ไอ โอ ของเขานะครับจะเป็นแนว ไม่ทันสมัยสักนิดนึงไหม <laughs> คือยุคนี้มันควรจะมี Type C แล้ว แต่ตัวนี้ยังเป็น Type A สอง พอร์ต แล้วก็เป็นรูหูฟังแค่นั้นธรรมดาอยู่นะ ปุ่มเปิดเครื่องรูปโลโก้ Cooler Master อยู่ตรงกลางนะเป็นไฟสีขาวด้วยเวลาเปิดเครื่องนะก็เรียกได้ว่าธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่ก็อยากได้ Type C นะครับ น่าจะมีอัปเกรดได้เนาะในอนาคตนะฮะ แล้วก็สามารถเปิดด้านหน้าตรงนี้ได้ นี่นะก็คือเป็น ไอ โอ นะครับ เคสนี้ผมใช้คอนเซปต์ที่ว่าจัดสายโดยใช้ cable tie ที่น้อยที่สุดนะครับ ผมก็เนี่ยใช้รัดแค่อันเดียวใช่ไหมแล้วก็เอาฝาหน้าดันไว้นะครับ ช่องด้านหน้าตรงนี้นะครับสามารถใส่การ์ดจอได้ง่ายกว่าเดิม ก็คือกรณีที่ใครการ์ดจอใหญ่นะครับ คือเคสนี้มันสามารถใส่การ์ดจอใหญ่ได้นะครับ การ์ดจอพวกแบบ ASUS TUF พวกอะไรแบบนี้ตัวใหญ่ๆอ่ะสามารถใส่ลงไปได้การ์ดสามพัดลมแบบนี้นะครับ ถ้าคุณใส่แนวนี้ไม่ได้ คุณก็สไลด์จากด้านหน้าตรงนี้เข้าไปได้นะฮะ แล้วก็ต่อไฟต่ออะไรอาจจะง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ แต่แบบ เอ ห้าพัน อ่ะ เอ ห้าพัน ในเคสนี้มันดูเล็กน่ารักไปเลยนะครับ การ์ดมันใส่ได้สามสล็อตนะครับ แต่พวกแบบ สี่ห้า สล็อตอย่าง Noctua ที่มันวางอยู่ข้างหลังของผมเนี้ยยัดไม่ลงนะเพราะนั้นมันไม่ควรจะลงอยู่แล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องของการ์ดจอนะครับ ต่อมามาอีกด้านหนึ่งนะครับ ปึ๊บเปิดมาแบบนี้นะฮะนี่ power supply เราหันได้สองด้าน ผมลืมพูดไปเนาะ ก็คือ ด้านนี้ด้านที่ว่ามันจะดูดลมเข้าจากฝาเคสตรงๆ กับอีกด้านหนึ่งที่มันจะดูดลมจากในเคสนะครับผมแนะนำให้ใส่ด้านนี้มากกว่า เพราะว่าลมมันจะไม่ร้อนนะมันดูดลมเย็นเข้าไปตรงๆนะฮะคือถ้าใส่ในเคสลมมันร้อน power supply มันจะเร่งรอบพัดลมตัวเองขึ้นมาแล้วเสียงมันอาจจะดังได้นะครับก็ใส่ด้านนี้ดีกว่าแล้วให้ลมมันระบายอยู่ในเคสให้ระบายออกในเคส คือ power supply มันไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้นนะแต่มัน sensitive ต่อลมที่เข้ามาในตัวมันมากกว่าเออ ก็เลยหันด้านนี้นะครับ แล้วก็อันนี้สายไฟเลี้ยง ซี พี ยู ผมก็พาดไปเลยนะครับ ยี่สิบสี่ pin ผมก็พาดไปเลยนะครับ ยอมเสียเรื่องการระบายอากาศนิดนึง แต่บางทีพัดลมมันก็ ไม่ได้ใช้อะไรเยอะขนาดนั้นนะผมก็พาด ยี่สิบสี่ pin ตรงนี้ไปเลยนะ เพื่อความสวยงามทางด้านหน้าเนาะ เออ และด้านหลังตรงนี้ผมก็เป็นฝา เป็น mesh เป็นรูตรงนี้นะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์กันฝุ่นนะครับ ฝานี้มีฟิลเตอร์กันฝุ่นมาให้ทั้ง สาม ฝาเลย ถ้าคุณจะใส่นะ ถ้าคุณไม่ใส่ tempered glass นะครับ มีฟิลเตอร์มาให้ ด้านล่างก็มีฟิลเตอร์มาให้ นี่เป็นแบบแม่เหล็กนะฮะ ฟิลเตอร์ทำมาดี ไม่หลุดง่ายนะครับ คือโอเคครับ มันไม่ใช่ตัวล็อก มันเป็นแค่แม่เหล็ก มันก็หลุดง่ายกว่าแบบตัวล็อก แต่ถ้าเทียบกับแม่เหล็กของเคสอื่นอ่ะ มันถือว่ายังติดแน่นอยู่นะครับ คือเคสบางเคสผมแค่แบบแค่เขี่ยมันก็หลุดแล้ว แต่เคสตัวนี้ก็คือแบบว่ายังต้องแบบยังต้องแบบหาจุดที่แบบเนี่ยจะดึงมานิดนึงอยู่นะครับ ก็ถือว่าทำมาดีนะครับสำหรับเคสตัวนี้ แล้วเขาก็ออกแบบมาให้ทางลมมันเข้าด้านล่างออกด้านบนอยู่แล้วนะพัดลมเขาติดมาให้แบบนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนฝาอื่นๆ จริงๆ ไม่ฝาอื่นๆอ่ะฝาทุกฝามันประกอบได้ปิดได้โดยไม่ต้องขันน็อตนะครับ ก็คือเนี่ยเราสามารถ ปึ๊บปิดได้เลยนะหรือว่าฝาด้านนี้ที่เป็น temper glass ก็เช่นกันก็ปิดได้เลยเหมือนกันนะฮะเนี่ยจริงๆฝามันสลับด้านกันใส่ก็ได้นะครับจะเอาฝาด้านนี้มาใส่ด้านนี้นี่ก็ได้ เห็นปะอันนี้ก็คือเป็นแบบว่า mesh ไปแล้วนะฮะแต่อีกอันผมก็เก็บไว้นั่นเองนะฮะไปแล้วนะครับสำหรับเคสตัวนี้ผมเรียกได้ว่าแนะนำเลยสำหรับมือใหม่ ITX ราคาไม่แพงใช้ได้ดีเป็นอีกหนึ่งเคสในดวงใจของผมเลยต่อจาก เอ็น สองร้อย เมื่อหลายปีที่ผ่านมาตัวนั้นเป็น Micro ITX แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ยังขายอยู่ไหมน่าจะหายไปจากตลาดแล้วนะก็เป็นตัวนี้แทนก็ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปลิงก์ทุกอย่างอะไรคำอยู่ในคำอธิบายทั้งหมดเลยนะทั้งติดตามทั้งลิงก์อยากจะซื้อของอยากจะอะไรสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ